สวัสดีค่ะ อัปเดตอีกชุดนะคะเนาะนะวันที่ 2 มกราคม65นะคะ ลูกค้าก็เป็นลูกแม่ปุยฝ้ายทั้ง 5 ตัวนะคะ ก็ตอนนี้ลืมตากันหมดแล้ว วันนี้อายุได้ 19 วันแล้วนะคะ ก็แข็งแรงดีทุกตัวนะคะ กินนมแม่เก่งนะคะเนาะตาแป๋วๆน่ารักเลยอ้วนท้วนดีมากค่ะ แข็งแรงเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ขนเริ่มยาวแล้วตัวนี้ตัวเมียค่ะ ลูกค้า เนาะ ตัวที่2นะคะ ตัวที่2จะเป็นตัวผู้ค่ะนะคะ ตาแป๋วเลยนะคะตัวที่3นะคะ ตัวผู้ค่ะ อ้วนอ้วนเฉียตัวที่4นะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่5นะคะ ตัวเมียค่ะ เนาะก็สุขภาพแข็งแรงกันดีทั้ง5ตัวนะคะ ลูกค้าเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ